อันนั้นกระด้งเหรอด้านหลังอะน่ะน่ะ
หมวกหมวก
กระด้ง
หมวกเวียดนาม
หมวกหมวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเรา
มาดู
ครั้งที่แล้วเนาะเราก็เลยเราเคยทำโปรเจกต์นี้ไปแล้วรอบนึง ก็คือโปรเจกต์เนี้ยที่เรากำลังพูดถึงก็คือเป็น GeneLab plus Nadao Music นั่นเองนะคะ ครั้งที่แล้ว ครั้งที่เราทำของ พี พี ไปเนาะ
ใช่
ใช่ พี พี ที่ร้องเพลงของ
ที่แม่
Three Man Down
ใช่
ก็คือก็คือที่แบบ
ฉันมา
เนี้ยที่แบบ
คิดไม่ออกเมื่อกี้
เพิ่มสันดังให้ตัวเอง
ครั้งนี้นะคะ ตอนนั้นเราทำพีพีไปแล้วครั้งนี้เราก็เลยมาทำของน้อง Billkin นั่นเอง
เย้
ครั้งนี้นะ Billkin ก็มาร้องเพลงเธอของ COCKTAIL ซึ่งก็หมายความว่า COCKTAIL ก็จะมีส่วนที่ร้องเพลงของ Billkin ด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งเราจะดูทั้งสองคลิปเลยนะคะวันซึ่ง COCKTAIL ร้องเพลงอะไรเอ่ยของพี่กิน
อ๋อกอดในใจ
เพลงกอดในใจ
เออ
ใช่กอดในใจ ที่ Billkin ร้องกับ JAYLERR
เอ๊ะแล้วท่อน JAYLERR เขาจะร้องยังไง ก็คือพี่โอมก็ร้องเหมือนเดิม
น่าจะท่อนแรป
พี่โอมพี่โอม collab พี่โอม
จริง fierce
โอม X โอม
โอ้ยพูดถึงฉันเออฉันเคยไปดูฉันเคยไปดูแบบคอนเสิร์ตสั้นๆของพี่โอม COCKTAIL อย่างเงี้ยเนาะคือแบบประทับใจในทุกคำพูดของพี่แกมากเออพี่แกจะเป็นแบบว่ามีแบบเขาเรียกอะไรคำคมหรือว่ามีลักษณะการพูดที่แบบพูดแล้วแบบเฮ้ยคนนี้
มีหลักการ
เจ๋งอะไรเงี้ยก็คือแบบใช่ใช่ก็คือแบบชอบมากตอนนั้นก็คือไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ค่อยได้ฟัง COCKTAIL เลยขนาดนั้นเนาะแต่พอไปคอนเสิร์ตครั้งนู้นแล้วก็คือแบบฉันก็เป็นแฟนคลับ COCKTAIL ขึ้นมา
อ่ะกลับมาที่ Billkin ของเรา
มาฟังเราก็จะมาฟังที่ Billkin ที่ร้องเพลงเธอก่อนเนาะ
จ้ะ
รอบนี้
มาจ้า
ทีนี้แหละ
อย่า
ดนตรีละมุนจัง
โอ้ยดนตรีเออกำลังจะบอกดนตรีน่ารักจัง
อยู่ไกลจนสุดสายตา
อืม
ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กันและทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำนึกถึงครั้งแรกเราพบกันเธอและฉันไม่เคยต้องไกลในวันนี้ฉันต้องเผชิญความ
อันนั้นกระด้งเหรอด้านหลังอะ
หมวก
อันนั้นกระด้ง
หมวกเวียดนาม
หมวก
ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
กลัวใจจะเปลี่ยนผัน
แบบมินิมอลไง
กระด้ง
ฝนพรำเปรียบเหมือนครั้ง
ตูแม่งยิ้มหวานเลย
แววตา
โอ้สายตา
โอ้จริง
มึง
ในใจไม่ลืม
ละลายไปเลย
จริง
รักเรา ยังไม่ก้าวลงใช่ไหมหรือการเวลา
เป็นเพลงเป็นเพลงแนวขอร้องเนาะ เพลงเนี้ยแต่ก็คือตอนนี้คือนั่งยิ้ม
หมุนไป เปลี่ยนใจจะเป็นอีกดวง
เขิน
เออ
กลางคืนอะนะกลางคืนมีดาว
เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู
โอ้ย เขินน้อง
จริง
้บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล
โอ้ย เขามองฉัน
ออกมา
บ้าบอเขามองฉันต่างหาก
โอ้โห
โอ
ฉันว่ากลุ่มดาวตรงนั้นต้องเป็นกลุ่มดาวแล้วอย่างหรือเปล่านะ
หยาดน้ำค้างในยามเช้า
เป็นลูกไก่เจี๊ยบไม่ได้
ไม่ใช่เจ้าลูกไก่มี
ลมหนาวจับใจ
ลูกเดียวไอ้ยมีดาวเดียว
สายลมช่วย
ตามจริงคล้ายๆ
เจ็ด
เอาลูกไก่อุ้ยมี
นายพรานแต่
ว่า
เจ็ด
ไม่ใช่
เรา
อ่ะ
รักฉันไป
ไก่มีเจ็ด
ส่งถึงใจเธอ
นับดิ
นายพรานตามจริงนายพรานอะ
ที
แต่ไม่ใช่ไม่คล้าย
แหมเขาก็ทำเป็นวงกลมเฉยๆปรากฏ
เธอ
จริง
เขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้สื่อถึงอะไรเลย
ไม่ได้จริง
เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล
จริงจัง
บาย
เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว
ก็คือฉันดีเลย
เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา การเวลาอาจทำให้ใจคนเราเปลี่ยนผันในวันต้องไกล
โอ้ย Billkin
ฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ
เออ
เธอ
โอ้เห็นไหมเมื่อกี้เธอแล้วไฟแบบขึ้นมาเลยเออเออ
โอ้ยแบบไฟไฟมันพุ่งนะเออ
ถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล
โอ้โอ้กระพริบกระพริบ เฮ้ยดาวเปลี่ยนนะเนี่ย
เมื่อเวลาพาเรา
เออ
เออว่ะ
ให้ไกลกัน
ว่าเออเออเออ
รู้
เวลามัน
บ้างไหม
หมุนไปไงดาวก็เลย
คน
ใช่ไหม
เปลี่ยน
ไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล
มันไอ้นี่ใช่ใช่
ก็คือเขาถ่ายคนละช็อตคนละซีนอ่ะ
ออกมา
ก็เลยดาวเปลี่ยน
คนละมุมคนละมุม
เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล
เอีย
ออกมา
พี่แอมซาบซึ้งเหรอขี้มูกย้อย
เขามองฉันว่ะ
น้ำ
เลย <laughs> ไม่ใช่น้ำตานะ งง
วันนี้อากาศเปียกวันนี้ฝนตก
หรือว่า
ยัง
โอ้ย Billkin เศร้า
ไม่ซึมทุกคนไม่ซึม
เนี่ย
ที่ฟังตอนแรกเหมือนกับว่าอืมยังแบบเหมือนคิดถึงเวอร์ชั่นพี่โอม COCKTAIL แต่พอมาฟังวันนี้แล้วแบบเออ มันเพราะว่ะ
อืม
<laughs> เหมือนวันนี้เหมือนเหมือนตั้งใจฟังด้วยอ่ะเออ
จริงๆชอบนะชอบชอบ ชอบเวอร์ชันนี้มันมีความละมุนมากกว่าเนาะมันมีความแบบ
อืม มันจะคนละ
จะซอฟต์
เออ
แนวแหละ
กว่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แล้วก็ เออนั่นแหละแล้วก็จริงๆอ่ะ ถ้าดูในในในเพลงอ่ะก็คือไม่มีเปลี่ยนฉากไม่ได้มี story อะไรเลยเนาะแค่แบบ
อืมอืม
ยืนร้อง
ใช่คล้ายๆ
เล่น
ก็
กับ
แสงเฉย
ใช่เล่นแสงก็เอาอยู่เนาะปะ
เออ
ๆเออ
ก็เออก็ก็ฟินก็ยิ้มตาม
ใช่
ก็
เออทั้งทำเป็นเพลงเศร้า
เอ็มวี
<laughs> ฟังเสียงฟังเสียงก็
ทั้งทำให้เป็นเพลงเศร้า
ก็ฟิน
ยิ้ม
เออ
<laughs> ฟังเสียงด้วย
ก็คือ
แรง
รู้สึกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ พี พี มาตั้งแต่ เอ็ม วี พี พี เนาะขอพูดถึง เอ็ม วี ที่แล้วหน่อยก็คือพี
อืม
พี เนี่ย เอ็ม วี ที่ทำออกมาเขาก็คือจะทำไปลิงก์กับ เอ็ม วี ที่เป็น Original เอ็ม วี ของของของเพลง
ที่มันดาวเออ
ที่ร้องใช่อย่างของ Three Man Down เขาพูดถึงเชียงใหม่ใช่ป่ะนั่นก็คือเป็นเหมือนรถตู้ที่ไปเชียงใหม่เนาะกรุงเทพเชียงใหม่อันนี้ก็เหมือนกันก็คือ
อ่า รถไฟ
เออเออตู้รถไฟตู้
รถไฟไม่ใช่รถตู้
รถไฟรถไฟ
ตู้รถไฟไปเชียงใหม่ เออเสร็จแล้วพอมาอันนี้อันนี้ก็คือ
แรงมาก
Original เอ็ม วี อ่ะก็คือเป็นเวียดนามเนาะไปถ่ายที่เวียดนามเอ้ยไม่รู้ไปถ่ายที่เวียดนามหรือเปล่าแต่ว่า
อืมใช่ เป็นเป็นเป็นเรื่องราว
ใช่ใช่
ฉาก
ของเวียดนามทหารหนุ่มเวียดนาม
ใช่เป็นสาวเวียดนามอ่าแล้วก็อันนี้เขาก็ใส่ความเป็นเวียดนามเข้ามาก็คือเป็นงอบ
ก็คือกระดง
<laughs> กระด้งที่น้องตู่พูดนั่นแหละ
<laughs> ก็คือกระดงที่อยู่ข้างหลัง
ใช่เป็นกระด้ง
ก็คือเป็นงอบที่อยู่ข้างหลัง
หมวกสิหมวกเวียดนามอ่ะ
เออ
ที่
เออ
ใช
นางเอกใส่อ่ะ
่ นั่นแหละเขาก็คือใส่เข้ามาก็คือเป็น ลักษณะก็คือเป็นห้องห้องนึงแต่ว่าใส่เรื่องราวของ original เข้าไป
มา
อืม
ในนั้น
ด้วย
ไม่แต่จริงๆแต่จริงๆแบบ
แล้วเสื้อ
เอ็ม วี เอ็ม วี Original ของพี่โอม COCKTAIL ก็คือมันเหมือนเป็นการแบบระลึกความระลึกชาติอะอดีต
เยอะ
เป็นระลึก
ชาติอะ
เออเออ
ชาติใช่
เออ
เยอะ
เหมือนกับว่าเราไปเจออะไรแล้วแบบเหมือนเป็นภาพเข้ามาว่าเฮ้ยเราเราเคยรักผู้หญิงคนนี้มากๆแต่ว่าเมื่อสมัยที่แล้วอ่ะ เมื่อยุคก่อนอะไรประมาณเนี้ยถ้ามันจะลิงก์ก็น่าจะลิงก์แบบ
จริง
อืม
ประมาณแบบเออความทรงจำอะไรประมาณนี้
แล้วก็เสื้อที่ Billkin ใส่ก็ก็มีความเป็นแบบ
เป็นแนว
เออเป็นแนวแบบ
เขียวๆทหารทหารไหม
เอิร์ธเอิร์ธสีสีน้ำตาลอ่ะสี
ไม่ใช่สีน้ำตาลหรอก
สีน้ำตาลเขาใส่สีน้ำตาลเออเออ
เออเหมือนกา
<laughs> โอ๊ย
เขาเรียกอะไรกากีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตาตาฉัน
เออเอออย่าง
สีแบบอะไรเงี้ย
เออ
นั้นอ่ะ
ตาฉันเป็นอะไรโป๊ะหนึ่งโป๊ะ
ตาบอดสี
เออ
เดี๋ยวไปสอบใบขับขี่รอบหน้านะ <laughs> ดูก็คือมองไม่เห็นสี
ไม่ได้
ก็คือไม่ได้แล้ว
เขียวละ
มาเดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะเพราะว่าโดยมวลรวมของ Billkin แล้วก็คือดี
ก็คือดี
ไป
ก็เพราะ
เราจะมาดูของพี่โอม
เพราะนะ
ได้แล้ว
COCKTAIL กอดใน
ในใจ
ในใจ
ใจเอ้า
ไป
อืม
ก็คือมีความร็อกขึ้นมาเลย
อืม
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 คนที่เล่นกีตาร์นี้นิ้วสวยๆเนาะ
เนาะเกือบทุกคนเลยเนาะ
เออ
ต้องนิ้วเรียวอ่ะ
คนที่เล่นเปียโนด้วย
ประตู
ต้องเรียวจริง
ต้อนรั บความเหงา
ก็คือรู้เลยพี่โอ้มเนาะเสียง
โอ
ตั้งแต่เราไม่ได้เจอกัน
จริงก็รู้เลยว่าพี่โอมอ่ะ
ความคิดถึงมันทรมา
เออ
นแต่ในไม่ช้า
ชอบอ่ะพี่โอมอ่ะ
มันต้องผ่านไป ภาพยังชัดเจนแม้ห่างไกล
อย่าบอกนะว่าไปตีกลองเอง
ไปคอรัสให้เขาเนี่ย
แค่หลับตาก็เจอฉันได
ไม้ก็ส่งต่อไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
้
นี่ไงคนที่ก็
แค่เธอคิดถึงฉัน กอดกันข้างในใจ แค่นี้ก็คงพอกับวันที่เรานั้นต้องไกล ให้ความคิดถึงนั้น ผูกใจของฉันไว้ผูกไว้ใกล้ใจเธอ อีกไม่นานก็คง ได้เจอ
เป็นสไตล์ COCKTAIL มาก
จริง
เนาะ เปลี่ยนเลยอ่ะเปลี่ยน
ใช่
เขาน่าจะ rearrange เองแน่เลยเนาะ
น่าจะ
ภาพยังชัดเจนแม้ห่างไกล แค่หลับตาก็เจอฉันได้ แค่เธอคิดถึงฉัน กอดกันข้างในใจ แค่นี้ก็คงพอ
ไฟไฟไฟคล้ายๆเดิมนะเนี่ยไฟอ่ะเห็นว่าหลอดไฟอ่ะ
กับวันที่เรานั้นต้องไกล ให้ความคิดถึงนั้น
คล้ายๆของ Billkin
ใช้ซ้ำเหรอใช้ซ้ำเหรอไม่ใช่
ผูกใจของฉันไว้
ไม้
<laughs>
ไว้ในใจเธอ อีกไม่นานก็คงได้เจอ ให้ความคิดถึงนั้น ผูกใจของฉันไว้ผูกไว้ในใจเธอ
เฮ้ยแต่พี่โอมเขาก็แรปได้เด้อ
อีกไม่นานก็คง
เนาะที่เขาไปรายการ
ได้เจอ
The Mask อะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
อ่ะมารอลุ้น
ได้
เอาอ๋อไม่มี
จบแล้วเหรอ
แรปไหม
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยยัง
ไม่ออกไป
นะ
แรปไหม
แรปข้าง
โอ้ย
เออ
นอกหรือเปล่า
จบ
ไม่มี
เอ้าไม่มี
ไม่ม
ไม่มีแรป
ี
อ้าว
อืม
<laughs> ก็คือร้องเสร็จกลับบ้านเลยไม่จ่ายเงินด้วย
เออ
จริงไม่ได้
ไม่จ่าย
ค่า
ทิ้ง
กิน
กาแฟ
ทิ้งเพื่อน
อ๋อ
เออกิน
ทิ้งเพื่อนไปเลยปล่อยเพื่อนไป
ไม่ได้กิน
กินของเขามีกาแฟร้อน
กินกินนิดนึงเมื่อกี้
เอาเหรอ
มีแก้วร้อน
สีขาวแก้วขาว
เออ
เดี๋ยวโดนดราม่านะเห็นมีคนดราม่าไปถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วไม่ซื้ออะ <laughs> ได้ดูข่าวว่า
<laughs>
ถ่ายรูปอย่างเดียว
สงสาร
เขาเขาอาจจะจ่ายตั้งแต่ออเดอร์แล้
อ๋อ
ว
เออ
โอเคโอเค่
นี
ไม่ถ่ายรูปเฉยๆนะไม่ซื้อ
เออ
จริงเอ้ยแต่
ได้ได้เออ
แต่ อารมณ์มันได้ก็คือแบบพอฟังเอ้ยรู้เลยว่าแบบเออ COCKTAIL อย่างเงี้ยเนาะ
พี่โอมใช่ COCKTAIL เลย
อืม
อืมแล้วก็จังหวะการการร้องของเขาเนาะก็คือแบบสไตล์
ใช่
พี่โอมเลยอ่ะ COCKTAIL เลยอะเออก็คือต่างกับกับของพีพีหมายถึงของ
พี่โอมจริง
Billkin อะเนาะที่
ไปกินกับเจเลอร์
เออใช่ที่ที่จะแนวแบบนุ่มๆละมุนละมุนหน่อยเนาะแต่พออันนี้ก็คือจะแบบชัดๆคมๆ
แอบล็อกนิดนึงอะไรเงี้ยอืม
แบบร็อกร็อกอะไรเงี้ยอืมเนาะซึ่งก็
มันเป็นกับดนตรีอะเนาะ
อืม
ใช่แล้วก็ลักษณะการร้องของพี่โอมด้วยนะแบบ
<laughs> เออ
แบบชัดอ่ะเขาเรียกอะไรว่าแบบเหมือนแบบร็อกร็อกชัดๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบละมุน smooth อะไรเงี้ยเออคนละแบบกันจริงๆก็ถือว่าเป็นการ
ใช่ คนละสไตล์
ใช่เป็นการแบบ กลับหมายถึงว่าอะไรนะ สลับกับ Billkin กับพี่โอมเนี่ยแบบชัดเจนเลยนะเพราะว่าเ
เออ
อืม
พลงเธอก็แบบของพี่โอมแต่ Billkin ก็มาร้องสไตล์ของ Billkin อะไรเงี้ยแล้วพอมาแบบเพลง
เออ
อืม
เพลงเนี้ยกอดในใจก็มาเป็นแบบพี่โอม
อารมณ์เหมือนกับ COCKTAIL เหมือนกับเป็นวงที่ฟอร์มด้วยดนตรีสดอะเนาะพอเขาเอาดนตรีสดมามาทำเนี่ยมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็เหมือนกับของ
อืม ใช่
Billkin เนี่ยก็จะเป็นเป็นเพลงอีกสไตล์หนึ่งที่ที่เน้น
อืม
อืม
ไปทางไปเน้นเรื่องเสียงร้องหรือว่าอารมณ์ของเพลง
แต่แต่เราว่าของพอฟังของพี่โอมนะเหมือนอารมณ์มันมันเหงากว่าเนาะพอมันเป็นดนตรีแบบนี้มันแบบเขาเรียกอะไรมันจะเพลงนี้มันไม่ไม่เชิงเศร้าอะไรเงี้ยมันมันจะแบบเหงาเหงาอะไรนิดนึงอ่ะของพี่โอมพอฟังแล้วมันแบบ
หน้าหน้าพี่โอมเหงาด้วยหรือเปล่า
<laughs>
เออไม่รู้เนาะเออก็ไม่แน
จริงๆแบบพี่โอมพี่โอมแบบเวลาร้องเพลง่แบบหน้าเหงามากเลยอะแบบเหงาแบบอืมซึมๆแต่ว่าก็
เดี๋ยว
เนาะ
พอนะเออ
<laughs>
เออ
แต่ว่า
เออ
ชอบชอบ
หน้าตาพี่โอมเวลาร้องก็คือแบบเหงาจังเลยวะ
อิน
เออพอ
เออ
นั่นแหละ
อิน
พอเขาพอเขาทำ
เอออินอินอยู่อินอยู่ เหมือนแบบคิดถึงใครสักคนอะไรอย่างเงี้ย
เราว่าพอเขาทำดนตรีใหม่มันมันมันทำให้เราแบบเอออยากฟังมากขึ้นอ่ะเนาะคือตามจริงอยากอยากฟังมากกว่าของต้นฉบับด้วยซ้ำของแต่ละคนอ่ะเนาะหมายถึงว่าพอของพี่โอมอย่างเงี้ยเพลง
อืม อืม
อืมอืมอืม
เธออ่ะ เราก็อยากฟังของ Billkin มากกว่า พอมาฟังเพลงก่อนในใจอย่างเงี้ยเราก็อยากฟังของพี่โอม
เออ
COCKTAIL
<laughs>
อยากฟัง
มันติดหู
COCKTAIL มากกว่าอย่างเงี้ย
เออ
นะเวลานั้นแหละ
เออ
ใช
อืม
เอ่อ
ใช่ เพราะเขาแบบ rearrange ใหม่ด้วยก็คือเหมือนเป็นเพลงใหม่เลยนะพูดถึงอ่ะ
ใช่ใช่
อ่า ใช่ดนตรีมันเหมือนกับว่าเปลี่ยนไปแล้วแบบ แต่ถ้ามาฟังเนื้อร้องอ่ะมันก็จะเออก็เพลงนี้นี่หว่าแล้วอะไรมันยังไงอะไรประมาณเนี้ย
แต่เออแ
ใช่
เออ
ต่เราว่าความรู้สึกอะให้อารมณ์ที่ต่างเหมือนกันนะหมายถึงแบบคนละคนละอย่างที่เขาต้องการจะสื่ออะอืม
เออ อืมอืม
อืม
หมายถึงสื่อเขาเวลาเขาสื่อ่สารออกมานักร้องแล้วเขาร้องออกมาสื่อสารอะมันจะ
อืมใช
inner อะไรเงี้ย
ต่างกันด้วยใช่
อืม
ความรู้สึกของเพลง
ใดๆก็เป็น ความดีงามเนาะในการแบบสวิตช์กันเออ
Collab เป็น collaboration
collab ใช่ collab กันระหว่างสองสไตล์
<laughs> Again please
<laughs>
จริง สองค่าย
<laughs> Again please
โอ้แต่ว่าพูดถึงเจเลอร์แล้วเหมือนเขาก็คือออกจากนาดาวมิวสิกแล้วเนาะ
เอาเหรอ
ใช่
ใช่ใช่แต่ว่าก็ยังอยู่นาดาวบางกอกนี่แหละยังเป็นนักแสดงแต่ว่าเหมือน
ใช่ อยู่นาดาวบางกอกอยู่
เหมือนเขาบอกว่าเหมือน
ไม่ร้องเพลงเหรอ
ใช่น่าจะไปทำแนวอื่นที่ชอบเห็นเขาพูดอะนะก็ไม่แน่ใจอาจจะชอบแบบทางแรปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ อ่ะจริงดิ
ไม่รู้เดา
อืม
ไอ้ยะ
เออเนาะเหมือนเขาก็แรปแรปแต่ว่าน่าจะแบบอยากให้มันไม่แน่ใจอ่ะเออเหมือนเขาก็บอกว่าฝากติดตามด้วยนิดนึง
อืมเหมือนกับว่าอยากฝากสนับสนุนเจเลอร์ด้วยนะคะ
จ้ะ
นั่นแหละก็อย่าลืมติดตามเนาะฝั่งของ Billkin เนาะซึ่งเพลงใหม่ Billkin ก็ออกมาแล้วอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็น่าจะมี performance ต่างๆที่แบบที่จะปล่อยตามๆมาเนาะก็อย่าอย่าลืมติดตาม Billkin แล้วก็ติดตามพี่โอมเราด้วยเนาะ COCKTAIL เนาะทั้งวงเลยใช่
COCKTAIL COCKTAIL เลยใช่
ใช่ทั้งวงเลยก็คือเขาก็ก็น่าจะมีผลงานมาออกมา
เพลง
เนาะเร็วๆนี้เหมือนกันไม่รู้อันนี้ไม่
อืม
แล้วก็
แน่ใจเนาะอาจจะแบบฝากติดตามใช่
แล้วก็เจเลอร์อีกคนหนึ่งเนาะเพราะว่าเพลงนี้ก็เขาก็ร่วมร้องด้วยเหมือนกันหมายถึงว่า
อืม
ใช่
เพลง original ก่อนในใจ
อืม original
ใช่แล้ว
จ้ะ
เนาะโอเคแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติดตามพวกเรา
พวกเราค่ะในช่องทางแห่
ใช่แล้ ว
รอเรือชัดมาก
มาดูนะคะ
ใช่แล้ว
<laughs> ทาง YouTube แล้วก็
ทั้ง
Twitter
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืม
เอาแล้วคิมุคิมุ
เฮ้ย
กูว่ากูว่าแน่นะกูว่าแน่
มุก
แน่
ก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะจ๊ะ
ๆกดแชร์ค่ะ
ๆก็ subscribe ค่ะ
และกดกระดิ่งนะครับคลิปหน้าพวกเราจะทำอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย